สวัสดีค่ะ Anchana ที่ดินระยองนะคะ วันนี้เราพามาดูแปลงที่ดินนะคะ แบ่งล็อกเนื้อที่ สามร้อย ตารางวานะคะ แปลงนี้เหมาะทำพูลวิลล่ามากๆเลย แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงก็มีรีสอร์ท มีพูลวิลล่านะคะ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้อยู่ห่างจากทะเลประมาณ สอง กิโลนะคะ หาดน้ำแดง ห่างหาดน้ำแดง สอง กิโล ห่างทะเลแหลมแม่พิมพ์ ห้า กิโล อยู่ใกล้กับอนุสาวรีย์สุนทรภู่นะคะ ที่ดินแบ่งล็อกอยู่ติดถนนคอนกรีตทุกแปลง สำหรับท่านใดที่ต้องการชอบสระน้ำนะคะ เราก็มีแปลงที่อยู่ติดสระน้ำให้เลือกกันได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ แปลงนี้อยู่ติดสระน้ำ ติดถนนสองด้านนะคะ แปลงนี้จะใหญ่หน่อยนึง ประมาณสองไร่ เกือบ เกือบสองไร่นะคะ แต่เราก็มีแปลงเล็กนะคะ สามร้อยวาให้เลือกกัน ตรงนี้คือด้านหน้านะคะ ด้านหน้าแปลงพื้นที่อยู่ติดถนนคอนกรีตนะคะ มีน้ำไฟทุกแปลง ที่ดินโซนนี้เป็นที่ดินที่อยู่ใกล้กับโซนทะเลนะคะ เหมาะสร้างบ้านพักตากอากาศ การเดินทางไปทะเลก็สะดวกนะคะ แล้วก็มีรีสอร์ท มีบ้านพัก มีร้านอาหารเยอะแยะมากมาย ห่างจากถนนเส้นหลักแหลมแม่พิมพ์นะคะ หนึ่งกิโลเท่านั้นเอง สนใจก็โทรติดต่อตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ เก้า ห้า ติดตามเข้าชมพื้นที่ได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ Anchana ที่ดินระยอง ขอบคุณค่ะ เพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ